โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรมของ วันที่ 19 ถึง 23 นะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมโปเกมอนในตำนานเข้าสู่เขตลับนะครับ ซึ่งจะมีโปเกมอนตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาดูตัวแรกกันนะครับ ก็จะเป็นทาปุโคโค่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นทาปุเลเล่เลยครับ ก็ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นทาปุบูรูนะครับผม และอีกตัวก็จะเป็นทาปุฟินิกนะครับผม ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ จำชื่อตัวนี้ไม่ค่อยได้ ก็มาดูโปเกมอนในตำนานตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเลเซรั่มเลยนะครับผม มีเลเซรั่มแล้วก็เซ็กคอมนะครับผม มาดูกันต่อตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดาร์คลูเกียตัวนี้เลย มีดาร์คลูเกียแล้วตัวต่อไปก็จะเป็นลูเกียนะครับ มาดูต่อโปเกมอนตัวที่เหลือนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นนิโดควีน ก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนิโดคิงเลยนะครับ ซึ่งเดือนนี้โปเกมอนในตำนานเข้าสู่เขตลับเยอะมากนะครับ เรามาดูกันต่อพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 19 เดือน 11 กันต่อเลยนะครับผม เราตัดมาที่สภาพอากาศกันเลยนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นหิมะตกหนักมากช่วง 11:36 ถึง 13:36 ในช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนักนะครับ ช่วง 22:19 ถึง 23:19 มาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม เข้ามาแล้วลงมาดูที่สภาพอากาศหิมะตกหนักกันก่อนนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ลงมาดูสภาพอากาศหิมะตกหนักมากเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับผม ก็ลงมาสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย ก็ลงมาดูกันต่อสภาพอากาศหิมะตกหนักมากนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย